สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MYRO Gaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันกันอีกครั้งนะครับ มาพบกับนัทนะครับเป็นประจำนะครับทุกวันพุธนะครับเช้าๆอย่างนี้นะครับกับการสรุป patch นะครับแล้วก็ข่าวสารต่างๆนะครับในโลก Lost Ark นะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบ เดือน เจ็ด นะครับถือได้ว่าเป็นวันที่เหมือนกับเป็น Big Patch ของทาง Lost Ark เลยก็คือเป็น July Update นะครับเขาเรียกว่า Spell in Space นั่นเองนะครับอ่า Spell in Space นะครับก็พูดง่ายๆนะครับจะมีเหมือนกับอันหลักๆเลยนะครับตามที่เราคาดหวังไว้นะครับแล้วก็มีเหมือนกับ Surprise จากทาง Amazon ก็คือจะมี Global Honing Buff ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับตั้งแต่ tier หนึ่ง tier สองจนถึง tier สาม หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ เลยอ่ะอันนี้เหมือนกับเป็น preview คร่าวๆนะครับอ่ะสิ่งที่เราจะได้มาใน patch นี้นะครับหนึ่งนะครับเราได้ Arcanist นะครับก็คือคลาสใหม่แน่นอนนะครับเรารู้อยู่แล้วนะว่าเราได้นะครับอันที่สองนะครับที่เราจะได้ก็คือเราจะได้เหมือนกับ Summer Event นั่นเองนะครับอ่ะอันที่สามก็จะเป็นอันที่เพื่อนๆอาจจะรอคอยกันนะครับก็คือจะเป็นใบจัมหรือว่าที่เราเรียกว่า Power Pass นั่นเองนะครับจัมตัวละครเพื่อนๆนะครับฟรีๆเลยจนถึง หนึ่งสามศูนย์สอง นะครับแต่เพื่อนๆจำเป็นจะต้องเคลียร์ quest ที่ปูนิก้าก่อนนะครับและก็เป็นอีเวนต์อันใหม่อีกอันนะครับก็คือเป็น Hyper Express นั่นเองนะครับก็เหมือนกับอัน Super Express ครั้งที่แล้วนะครับแต่ของรางวัลนะครับที่เพื่อนๆจะได้นะครับเพื่อนๆต้องเก็บตั้งแต่ หนึ่งสามศูนย์สอง จนถึง หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ นะครับอ่ะภาพก็คือจะเป็นอารมณ์ประมาณอย่างนี้นะครับของทางเกาหลีนะก็น่าจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับอ่ะประมาณนี้นะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเราไปดูอีกทีหลังจากที่ patch มานะครับอ่ะนี่ก็คือเหมือนกับ สาม อันใหญ่ๆนะครับและเรายังจะได้ raid ที่แบบกับไม่ใช่ raid ใหม่แต่เป็น raid เพิ่มเติมนั่นเองนะครับเป็นการปรับเปลี่ยนขึ้นมาก็คือหนึ่งนะครับเราจะได้วาลทานนะครับ Inferno หรือว่าวาลทาน Hell Mode ที่เราเรียกกันนั่นเองนะครับก็คืออันนี้นะและอีกอันนะครับเราก็จะได้นะครับเป็น Challenge Abyssal Dungeon นะครับก็คือจะคล้ายๆกับที่เราลงเอ่อเขาเรียกว่า Challenge Guardian Raid นั่นเองนะครับเป็นอาทิตย์ละครั้งนะครับตัวละครเราจะสเกลให้เท่ากับ Abyssal Dungeon นั้นๆนั่นเองนะครับก็คือเหมือนกับเราเกียร์เท่าแล้วเราก็ลงเลยนั่นเองนะครับอ่ะ อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นไฮไลท์คร่าวๆนะครับแล้วก็ทาง Amazon นะครับเขาได้มีการเพิ่มเกี่ยวกับ Growth Support Effect หรือว่าที่เพื่อนๆในฟอรัมหรือว่าเพื่อนๆชาวเกาหลีหรือว่าทาง เอ็น เอ อี ยู เขาพูดว่าเป็น Global Honing Buff นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นการ preview คร่าวๆนะครับไปเราไปดูรายละเอียดลึกๆกันดีกว่านะครับอ่ะสำหรับรายละเอียดลึกๆนะครับอาคาน่านะจะไม่พูดถึงนะเพื่อนๆน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับเป็นคลาส Mage นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้เพื่อนๆทราบอยู่แล้วนะครับอ่ะแต่นะลืมพูดไปว่าวันนี้นะครับว่าเราจะมีการปิดเซิร์ฟกี่ชั่วโมงครับปกตินะครับสี่ชั่วโมงนะครับก็คือปิดตั้งแต่บ่ายสองนะครับถึงหกโมงเย็นนั่นเองนะครับคาดว่า คาดว่าอันนี้มุมมองของนัทนะครับ patch ใหญ่ขนาดนี้แต่นัทไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทำไมเขาปิดแค่ สี่ ชั่วโมงนั่นเองนะอาจจะมีการเลื่อนนะครับอาจจะมีการเลื่อนเลื่อนเร็วขึ้นหรือเลื่อนนานขึ้น อันนี้ต้องรอดูนะครับเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วนะครับเขาเลื่อนไปเปิดตั้งเท่าไหร่สองทุ่มเลยใช่ไหมสองทุ่มสามทุ่มเลยก็คือขนาดอาทิตย์ที่แล้ว patch นิดเดียวนะครับแต่ไอตัวเกมอะไรพวกนี้มันเข้ามาแล้วแหละอ่ะต้องรอดูนะครับก็ยึดเวลาทางที่ Amazon เขาบอกเป็นหลักก่อนปิด สี่ ชั่วโมงนะครับบ่ายสองจนถึงหกโมงนะครับเพื่อนๆก็รีบๆเคลียร์ quest weekly อะไรกันไปนะครับอ่ะต่อมานะครับเรามาดูเอ่อ Valtan Legion Raid Infernal Difficulty นะครับหรือว่า Hell Mode นั่นเองนะครับอันนี้นะครับเกียร์เพื่อนๆเนี่ยจะถูกสเกลลงมานะครับหนึ่งสี่สี่ห้านะครับแล้วก็เพื่อนๆจะได้เหมือนกับ Book of Coordination นะครับก็คือทุกอย่างนะครับเพื่อนๆจะเหมือนกับปรับคล้ายๆกับเพื่อนๆลง พี วี พี นั่นเองพวก engraving พวกแบบ skill อะไรต่างๆ เพื่อนๆจะเลือกนะครับเดี๋ยวนัทจะมาเหมือนกับรีวิวอีกทีหลังจากที่ถ้านัทมีโอกาสได้ลงนะอันนี้ไม่ไม่ไม่ confirm นะครับก็คือเหมือนกับเพื่อนๆสามารถลงได้ unlimit เลยต่ออาทิตย์ต่อวันอะไรเงี้ยแล้วแต่เพื่อนๆแล้วแต่กลุ่มเพื่อนๆเลยแต่พวก consumable พวกยา potion อะไรพวกนี้เพื่อนๆต้องเสียนะครับในการลงนะครับก็คือมีการคาดการณ์ว่าจากที่นัทไปดูในเซิร์ฟเกาหลีมาใช่ไหมครับพวกไซโทนิหรือเซนวันนะครับเขาบอกว่าเขาลง Valtan Hell Mode ทีเนี่ยเขาจะเสียประมาณ หนึ่งร้อย โกในการในการ wipe ครั้งหนึ่งในการตายครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะ ต่อมานะครับเกี่ยวกับเรื่องอีเวนต์นั่นเองนะครับซึ่งมี promo แล้วนะครับอ่ะสำหรับวิดีโอ promo เดี๋ยวนะจะเปิดให้เพื่อนๆดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ นี่นะครับก็คือจะเป็นเหมือนกับ Water Pop Arena นั่นเองครับสำหรับ Water Pop Arena เนี่ยสิ่งที่ทางเราจะได้นะครับ
We'll cool off at Water Pop Arena.
ก็คือจะเป็นเหมือน การแข่งขันกัน เหมือนกับเป็น พีวีพี
Beat the heat
นั่นเองนะครับ
and your friends in this P V P pool party blowout.
นี่นะครับก็คืออาจจะมีการหัวร้อนกันบ้างครับแต่นัท
'Cause it's always fun in the sun with a water gun,
คิดว่าน่าจะดีกว่า กิจกรรมที่ เราได้นะตอนนี้นะอันนี้
the Water Pro Mark one and two.
ในมุมมองของนัทนะครับ เพราะว่า กิจกรรมที่เราได้ตอนนี้นะรู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรม
Serial shots, multi-shots, and water bombs.
ที่
You're so armed to the gills, you might as well be a fish.
มันน่า เบื่อเกินไปแล้วมัน ทำคนเดียวนะครับแต่อันนี้มัน เป็นกิจกรรมที่แบบเหมือนเราต้องเป็น
Hope you can swim like one.
พี วี พี แล้วก็สู้กันแล้วก็ของมันก็จะเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆนะครับก็
Wipe out. It's sink or swim in this battle royale.
น่าจะเป็นกิจกรรมอีกอันนึงที่น่าสนใจน่าจะมา แทนเหมือนกับ Luvini Racing ก็คือเหมือนกับ
It's a special summer event in Arcasia at Water Pop Arena.
ไอ้แข่งรถตอนแรกที่ เราทำนะนัทคิดว่าโอเคเลยนะครับสำหรับอันนี้นะเดี๋ยวเราต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไง รายละเอียดของรางวัลนะคิดว่าน่าจะเหมือนเดิมนะแต่อันนี้ยังไม่มีการประกาศมานะครับว่าใน Event Reward เนี่ยจะคล้ายๆกับของเกาหลีหรือเปล่าที่แบบเขาจะให้นะเพราะว่าตอนนี้ เราไม่ได้ เราไม่ได้อาวุธ Weapon Skin นะครับนั้นไม่รู้ว่ามันเอามันจะมันจะแจกใน Event Reward หรือเปล่านะครับต้องรอดูนะอันนี้ต้องรอดูนะครับอ่ะต่อมานะครับ Challenge Abyssal Dungeon นะครับก็คือเรารู้อยู่แล้วนะครับเหมือนกับอ่า Challenge Guardian Dungeon นะครับไอ้ Challenge Guardian Raid นั่นเองก็คือแค่เปลี่ยนจากบอสตัวเดียวเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเหมือนกับ dungeon ก็คือเราต้องเข้าไปแล้วก็เคลียร์บอสนั่นเองครับก็คือเหมือนกับย้อนวันวานเวลาเราไปลงพวกอ่าโอริห้า hard mode ที่เราลงแบบเกียร์เท่านะครับ แล้วก็นัดคิดว่าที่ยากที่สุด <laughs> ในมุมมองนั้นนะคิดว่าน่าจะเป็น สี่หกศูนย์ ไอเบลชาซ่าที่เราต้องทำ mechanic ตรงๆ แต่ถ้าสมมติเพื่อนๆเคยผ่านมาแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยอ่ะเรามาดูเกี่ยวกับ จะ General Update นะครับ เดี๋ยวนะจะ skip ไปเลยนะน่าจะ skip อันที่นัดบอกนะ ก็คือเป็น Growth Support Effect นะครับสำหรับ Growth Support Effect เนี่ย Growth Support Effect นะครับ มันมันที่เพื่อนๆเรียกกันว่ามันเป็น Global Honing Buff นั่นเองนะครับ เดี๋ยวนัดขอปรับหน้าจอแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าอันนี้หน้าจอมันปรับไม่ได้ โอเค อ่ะ โอเค ปรับได้ละ ก็คือ Growth Support Effect เนี่ย มันจะมีผลตั้งแต่ tier หนึ่ง tier สอง tier สามนะครับ แต่ tier สามเนี่ย จะมีผลหยุดอยู่ที่ หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ เท่านั้นนะครับ ไม่เกิน หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ นะ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็คือพูดง่ายๆนะครับ มันแทบจะ stack กับเขาเรียกว่าอะไรนะ ช่วยเหลือผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับ patch นี้นะครับ ถ้าจะให้นัดสรุปคร่าวๆก็คือเป็น patch ที่ หนึ่ง ดึงผู้เล่นใหม่เข้ามาเล่นเกม Lost Ark นั่นเองนะครับ สอง ดึง returning player หรือว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่เลิกเล่นเกมไปหรือหยุดเล่นเกมไป เพราะว่าอาจตีบวกแตกบ้างเขาเรียกว่า state of the game ไม่ดีบ้าง บอทเยอะบ้าง อาร์ เอ็ม ที บ้างใช่ไหม raid ยากไปบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือเขาเรียกว่า patch ใหญ่เนี่ย patch July เนี่ยก็ถือว่ามาช่วยเหลือในด้านนี้เยอะเลยนะครับสำหรับ สอง เหตุผลนะสำหรับผู้เล่นที่เล่นอยู่แล้วก็คือได้อันนี้ส่งไปด้วยก็คือเราจะสามารถสร้างตัวละครเพิ่มได้ตัวเล็กตัวเด็กเพิ่มนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีตัวละครหกตัวก็สามารถที่จะสร้างตัวละครขึ้นไป tier สามแล้วก็หาตังค์ได้เพิ่มและยังไม่พอถ้าเพื่อนๆมี หก ตัวแล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะได้ทดลองอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็สามารถที่จะมีตัวที่สามารถที่จะฟาร์มแมทได้เพิ่มขึ้นต่อวันนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นสรุปคร่าวๆเกี่ยวกับ patch นี้หลักๆเลยนะอ่ะเรามาดูกันนะครับ Growth Support Pack นะครับ tier หนึ่ง tier สองนะครับถ้าเพื่อนๆคุ้นเคยเกี่ยวกับ Super Express นะครับ buff เหมือนกันเลยก็คือพูดง่ายนะครับโอกาสตีติดเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือแบบคือกูฟาร์มอย่างเดียวแล้วกูไปตีบวกติดติดติดแล้วก็ยังไม่พอนะครับ เพื่อนๆตีหนึ่งครั้งนะครับ เท่ากับเพื่อนๆตีสองครั้งก็คือจากบวกตีบวกหนึ่งเนี่ยก็จะกลายเป็นตีบวกสองบวกสี่ใช่ไหมตีจากตีบวกหนึ่งใช่ไหมก็จะเป็นบวกสาม บวกห้าบวกเจ็ดบวกเก้าแล้วก็ไปบวกสิบเอ็ดเลยถูกต้องไหมครับอ่ะอันนี้อันนี้ตามนี้นะตามนี้เลยแล้วก็พอหลังจากบวกสิบเอ็ดจะเหลือแค่บวกหนึ่งนั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้อันนี้เพื่อนๆน่าจะเห็นภาพ เท่ากันเนาะอ่ะอันนี้ก็คือประมาณนี้แล้วก็มีกับแบบ buff ลดต่างๆใช้พวกเงินใช้ silver น้อยลงใช้ shard น้อยลงนะครับอ่ะนี่ tier หนึ่ง tier สองนะครับอ่ะ เรามาดูอันที่มันน่าแบบชงงงงวยนะครับอันนี้เป็นการ preview นะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะมีการเพิ่มเติมในหลังจากที่ patch มาแล้วเดี๋ยวนะจะมาทำเสริมอีกทีนะครับเกี่ยวกับเรื่อง tier สามก็คือ หนึ่งสามศูนย์สอง จนถึง หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ ว่า Rate จริง ๆ มันเป็นยังไงนะครับ ก็คือ Basic Success Rate เนี่ยมันจะเพิ่มสูงสุดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ว่า buff อะไรก็ตามนะ อันนี้ยังไม่นับ buff Stronghold นะครับ อันนี้แค่ Growth Support นะ ก็คือพูดง่ายๆนะครับ จาก หนึ่งสามศูนย์สอง ไป หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ นะครับ เพื่อนๆจะได้โอกาสตีบวกเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุดนั่นเองนะครับ อ่า ก็คือ หนึ่งสามศูนย์สอง ก็คือบวกหนึ่งนั่นเองนะครับ ส่วนบวก สิบห้า ก็คือ หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ นะครับ อ่าพอเลย หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ ไปแล้วโอกาสจะไม่มีแล้วนะ หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ buff ที่เพื่อนๆจะได้ก็คือ หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งสี่หนึ่งห้า จาก Stronghold Buff นั่นเองนะครับ อ่ะนี่อันแรกนะ แล้วก็ Honing เอ็กซ์ พี นะครับ ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า ใน tier สามนะครับ แล้วก็ Require Honing Breakthrough นะครับ Require Honing Breakthrough คืออะไร เวลาที่เพื่อนๆกดฟาร์ม shard เข้าไปอ่ะ มันจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ เดี๋ยวนัดกดโชว์ให้ดูเลยก็ได้เพื่อนๆจะได้ อ่า ไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่งงใช่ไหมก็คือเวลาเพื่อนๆกดแบบเติมเติม shard ไปอ่ะเพื่อที่จะ up level อ่ะครับ เดี๋ยวนัดกดให้ดูนะแป๊บหนึ่ง อ่ะเรามาดูกันนะครับว่า อันนี้คือ Honing Breakthrough นะครับ ถ้าสมมุติปกติเพื่อนๆใช้อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยใช้อยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน ก็คือเป็น shard EXP ที่เพื่อนๆใช้ใช่ไหมครับ ถ้าอัปเดตอันเนี้ยมันจะลดลงมันจะลดลงไอ้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหมครับ cost เนี่ย ถ้าสมมุติมันลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ จาก หนึ่งสามศูนย์สอง ไป หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ ก็คือทุกๆขั้นนะก็คือบวกหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่ก็คือ สิบห้า ครั้งนะครับ จาก สี่หมื่นสองพัน มันจะเหลือประมาณ สองหมื่น นิดๆ สองหมื่นเอ็ดพัน นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าลดไปเยอะนะครับ ยังไม่พอนะครับ มันยังอาจจะช่วยลด silver ด้วยนะครับ จาก ห้าแสน ก็อาจจะเหลือ สามแสน นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับ Honing Breakthrough นะ ถ้ามีความผิดพลาดยังไงเพื่อนๆสามารถที่จะเมนได้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวนะจะมาแก้ไขอีกทีหลังจากที่ patch มันไลฟ์แล้วนะครับอ่ะต่อมานะครับ อันต่อไปก็คือจะเป็น tier สาม Honing Cost ก็คือลดลงนั่นเองนะครับ โกลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ EXP Gear ใช่ไหมครับ ลดลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองนะ อันนี้คือสูงสุดนะครับ ไอ้พวกเพื่อนๆอาจจะงงนะครับว่าลายทั้งหมดเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร คือเพื่อนๆไม่ต้องพูดง่ายๆนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องสนใจไอ้ increase honing success rate นะครับ คือไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไปเพิ่มใน สิบเปอร์เซ็นต์ใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ก็คือพูดง่ายๆนะครับ ไม่ว่า buff มันจะเพิ่มเยอะขนาดไหนก็ตามนะครับ growth support ใน tier สาม เพื่อนๆจะได้สูงสุดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่ได้เอาไปบวกกับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้จากความเข้าใจณตอนนี้นะครับ เพื่อนๆเข้าใจไหม แต่เพราะว่านัดมองว่า Amazon มันไม่ได้ใจดีกับเราขนาดนั้นที่จะแบบอ่ะเพิ่มให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์คือโอกาสตีติด สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีนะ มันจะช่วยทำให้ ความทรหดในการ หนึ่ง สาม หนึ่งพันสามร้อย ถึงถึงมัน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยหายไปได้เยอะมากนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเห็นนะ การที่เพื่อนๆจะตีบวก หนึ่งสามสี่ศูนย์ ไป หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ เนี่ยเพื่อนๆใช้ตังค์เยอะมาก บางคนใช้ตังค์เป็นหมื่น บางคนใช้ คือพูดง่ายๆไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน แน่นอนในการที่เพื่อนๆจะตีบวก ครั้งนี้มันจะทำให้การตีบวกในช่วง tier สามเนี่ยมันสั้นลงเยอะมากๆเลยนะครับ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวรอดูในการอัปเดตอีกที เดี๋ยวนะจะมาเหมือนกับ clarify ลองตีบวกของนั้นเองแล้วเดี๋ยวนะจะมาบอกนะครับว่ามันเพิ่ม buff เท่าไหร่อะไรยังไงกันแน่นะครับ อ่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น general update แล้วก็ quality of life นะครับสำหรับอันนี้เดี๋ยวนัทจะไม่พูดนะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้รายละเอียดนะครับ นัทแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วเพราะว่านัทไลฟ์ไปเมื่อวานแล้วนะครับสำหรับรายละเอียด preview แบบลึกๆเลยนะครับในทุกๆหัวข้อนั่นเองนะครับอ่ะแต่สิ่งที่เพื่อนๆอาจจะอยากทราบกันก็คือเกี่ยวกับเรื่องโกที่มันติด cooldown นั่นเองครับโกติด cooldown นะครับมันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการซื้อ Royal การที่เราขาย Royal Crystal หรือว่าการที่ เขาเรียกว่าอะไรนะเราขาย Blue Crystal ไปนั่นเองนะครับถ้าสมมติเราขาย สอง อย่างนี้ไปเนี่ยโกมันจะติด cooldown นะครับพูดง่ายๆนะครับถ้าเพื่อนๆแบบ ไอ เอ็ม ที อยู่แล้วนะครับในเกี่ยวกับใน Facebook ในกลุ่มของไทย เพื่อนๆไม่มีปัญหาครับเพื่อนๆสามารถที่จะเทรดโกได้ปกติไม่ว่าจะเป็นการส่งอีเมล หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ หรือการซื้อประดับนะครับ ถ้าเพื่อนๆหาโกโดยการฟาร์มมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนั้นนะ เพื่อนๆสามารถที่เทรดได้ปกติ แต่ถ้าสมมติเพื่อนๆเหมือนกับอ่ะเอาคริสตัลไปขายไม่ว่าจะเป็นคริสตัลอะไรก็ตาม เพื่อนๆจะเป็น cooldown สาม สามวันนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้นะ อันนี้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวนัดจะทำรีรีวิวอีกทีไม่ต้องห่วง โอเคอ่ะแล้วมันก็จะมีอันนี้นะครับ เพื่อนๆหลายคนน่าจะชอบก็คือเป็น jukebox นั่นเองนะครับ ก็คือ จะทำให้ใน Stronghold เรามีเพลงแล้วนั่นเองนะครับโอเค อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สำหรับสาย Stronghold น่าจะชอบนะครับอ่ะต่อมาน่าจะเป็นไฮไลท์อีกอันนึงแล้วก็อันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือเป็นเกี่ยวกับ skin Summer Event นะครับสำหรับบิกินี่ ที่เพื่อนๆรอคอยเนี่ยในของทางเขาเรียกว่าอะไรนะ ในของทาง เกาหลีเนี่ยที่นัดเปิดให้ดูนะครับอ่าก็นัด จะพูดว่ายังไงดีอ่า ให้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 คิดเผื่อไว้ว่า โปรโมชั่นภาพโปรโมชั่นของทาง Amazon น่ะเขาทำออกมาไม่ดีเพื่อนๆดูเว็บหน้าจอการโปรโมทดีเขาทำออกมาได้ไม่ดี เท่ากับทางเกาหลีหรือญี่ปุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ฉะนั้นภาพที่เขาออกมาเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ภาพตัวอย่าง คือตอนที่เราซื้อจริงๆ บางทีมันอาจจะสามารถ customize สามารถ mix and match ได้ มันอาจจะทำให้เราเอาลูกไม้นี้ออกได้ หรือเนี่ยชุดเขาเรียกว่าชุดบิกินี่เนี่ยมันสามารถที่จะเอาไอ้ตรงผ้าตรงไหล่เนี่ยออกมาได้ โอเคไหมอ่าอันนี้ก็คือเป็นการแบบมองในกลางๆ แล้วก็แอบเชิงบวกนิดนึงนะครับ แล้วก็ skin ที่เราจะได้เราจะได้ประมาณ สาม อันนั่นเองนะ อ่ะ skin ที่เราจะได้ก็คือจะมี สาม อันจะมี Midsummer Night Dream Skin นะครับ แล้วก็ Lover Youth Skin นะครับ แล้วก็อีกอันนะครับ ก็คือจะเป็นอันนี้นั่นเองนะครับอ่ะก็ต้องรอดูอันนี้ไม่มีชื่อเฉยเลยดูดิ เห็นปะคือนัดคิดว่ามันมัน preview ออกมาแต่เพื่อนๆสามารถที่จะ mix and match ได้นะครับ แล้วเราก็จะได้เหมือนกับสัตว์ขี่นะครับ สัตว์ขี่ตัวนี้นะสีสีนะครับ ซึ่งในในเกาหลีมันมี ห้า อัน นัดไม่รู้ว่ามันจะมี ห้า อันตามเกาหลีไหมอ่ะแต่ต้องรอดูนะครับ แล้วก็เพชรนะครับ Starfish เพชรนะครับนัดคิดว่าอันนี้สวยมากๆนะครับ อันนี้แบบเป็นอะไรที่นัดรอคอยมากนะครับ แล้วก็จะเป็นเหมือนกับอัปเดตเกี่ยวกับแพ็คนะครับในในเขาเรียกว่านะ ใน Store Update เดี๋ยวนะจะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับใน Store Update ที่จะเพิ่มมานะครับ ก็คือเหมือนกับทุกๆ ครั้งนะครับ ถ้าสมมติมีมีคลาสใหม่มา มันก็จะเหมือนกับมี Exclusive Pack สำหรับคลาสนั้นๆ นั่นเองนะครับ เข้ามาและยังไม่พอนะครับ จะมีการ refresh pack นี้ด้วยนะครับ Punica Growth Support Pack นะครับ แล้วก็ Growth Support Pack นะครับ เป็นการรีสองอันนั่นเองนะครับ นี่ฮะจะรีนะ ก็คือนัดทำไมเวลามันเป็นอย่างนี้นะ ก็คือมันจะรีทุก ๆ เดือนนะครับ เขาแจ้งมาแล้วว่ามันจะรีทุก ๆ เดือน แล้วก็สำหรับแล้วมันก็จะมีแพ็คเพิ่มมาอีกแพ็คก็คือจะเป็นแพ็คเหมือนกับ Weapon Growth Support Pack ก็คือจะเป็นแพ็คที่ใช้ตีบวกอาวุธโดยเฉพาะอันนี้อันนี้จากที่นัดเข้าใจนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับอ่าโอเค แล้วก็จะมี Exclusive Skin ของ Arcanist นะครับ และสิ่งที่นัดส่งแล้วก็มีอีกแพ็คหนึ่งก็คือ Rohendel Destiny Special Package นั่นเองครับ แต่สิ่งที่นัดสงสัย สิ่งที่นัดสงสัยนะครับ สิ่งที่นัดสงสัยก็คือไอ Summer Wallpaper เนี่ย เขาจะเอาไปใส่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขยับให้เพื่อนดูชัดๆ Summer Wallpaper เนี่ยมันจะมากับแพ็คไหนเราต้องรอดู เพราะว่าส่วนใหญ่เวลา Amazon เขาเอาของมาขายนะครับ เขาไม่ค่อยแจ้งแบบเป็นรายละเอียดแบบรายละเอียดแพ็คอะว่าเขาขายอะไรบ้าง บางทีเขาจะตกหล่นไป เขาตกหล่นบ่อยมากนะครับ ฉะนั้นได้แต่หวังว่า Summer Summer Wallpaper อันเนี้ยน่าจะมีเข้ามาในไม่ว่าแพ็ค Special Pack ใด Special Pack หนึ่งนะครับอ่าต้องรอดูต้องรอดูนะคิดว่ามันน่าจะมาใน Special Pack ของของทางอันนี้นะครับ ในมุมมองของนัดนะอันนี้ในมุมมองของนัดนัดคิดว่ามันน่าจะเข้ามาในตรงนี้นะครับ Rohendel Destiny Special Pack นะครับต้องรอดูอ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังมีการเพิ่มอีก Power Pass นะครับ Power Pass อันนี้ก็คือปกติใบจัมป์ใน knowledge transfer ใช่ไหมครับ เพื่อนๆ จะใช้ Gold ในการจัมนะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนกับ option เสริมนะครับ ก็คือเพื่อนๆ สามารถใช้ Royal Crystal หรือว่า Crystal ที่เราซื้อก็คือ Crystal สีรุ้งใช้แทนได้นั่นเองนะครับ ก็คือขั้นแรกก็คือจะใช้ทุกๆ ขั้นจะใช้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย Royal Crystal ก็คือจากเลเวลศูนย์ไปเลเวลห้าสิบ แล้วก็ผ่าน Northern เพื่อนๆ จะใช้ หนึ่งพันหนึ่ง นะครับอ่ะโรเฮนเดลเพื่อนๆก็ใช้อีก หนึ่งพันหนึ่ง ใช่ไหมครับไอยอนเพื่อนๆก็ใช้อีก หนึ่งพันหนึ่ง เฟยตันเพื่อนๆก็ใช้อีก หนึ่งพันหนึ่ง ปูนิก้าเพื่อนๆก็จะใช้อีก หนึ่งพันหนึ่ง นั่นเองนะครับ แต่เขาจะแยกเป็น สอง ส่วนนะ ก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะจำได้เลยไปเลเวลห้าสิบ โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องทำ quest ก็คือเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับ แต่การที่เพื่อนๆจะจำไปอันเนี้ยไปโรเฮนเดล ไปยอน ไปเฟยตัน ไปปูนิก้าอีก สี่ อันเนี่ย เพื่อนๆจำเป็นจะต้อง เพื่อนๆจำเป็นจะต้องผ่าน quest แล้วนะครับ โอเค ก็คือใน ไอ ดี เพื่อนๆต้องผ่าน quest แล้วถึงจะจำได้ก็คือ requirement คล้ายๆกับ knowledge transfer ของเรานั่นเองนะครับ คล้ายๆกันนะต้องมีตัวละครที่ผ่านมาแล้วถึงจะจำได้นั่นเองนะครับอ่ะแต่อันนี้นัดไม่มั่นใจว่ามันจะติด cooldown แปดชั่วโมงเหมือน knowledge transfer ไหม อันนี้นะครับเดี๋ยวนัดจะมารีวิวอีกทีนะครับ หลังจากที่ patch มันมาเนาะอันนี้ก็คือให้เพื่อนๆเข้าใจคร่าวๆไปก่อนนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะอ่าอันนี้คือคร่าวๆนั่นเองนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ แล้ว ที่เขาบอกว่า pass อะถ้าเพื่อนๆใช้ไปแล้วนะครับ หรือว่าซื้อไปแล้วเนี่ย ไม่สามารถ refund ได้นะ ก่อนซื้อเดี๋ยวรอนัดเดี๋ยวรอนัดมารีวิวก่อนก็ได้นะครับสามารถติดตามมาได้นะครับ โอเค แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับ Special Card Package ที่นัดบอกว่ามันแพงไปนะครับ แล้วก็มีเหมือนกับเขาเรียกว่าเนี่ย Crystal Pack อันใหม่ ใช่ไหมครับ อะไร store อันใหม่แบบเดี๋ยวนัดอัปเดตให้นะครับ แล้วก็bug fix เล็กๆ น้อยๆนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเดต patch ใหม่คร่าวๆของทาง July หรือว่าทางเดือน เจ็ด นั่นเองก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วนัดคิดว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ในในอัปเดตอะถ้าสมมติมันอัปเดตมันจริงนะคิดว่ามันจะมีรายละเอียดปลีกย่อย แล้วก็อะไรเยอะกว่านี้ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะครับว่า Amazon เขา uh, hasn't done a good job ในการทำ patch note ตลอดเลยนะครับ ในการสื่อสารนะครับ เขาทำแบบ คือมันจะมีอะไรตกหล่นเสมอนะครับ แล้วต้องให้ผู้เล่นเนี่ยมาแบบ trial and error ลองผิดลองถูกเองอะ่ะ เข้าใจใช่ไหมประมาณนั้น ขนาดแบบ reward อันนี้ขอบ่นนะครับก่อนจบคลิป คือขนาด reward ของทาง Summer Event เรายังไม่รู้เลยอะ่ะ เรายังไม่รู้เลยว่า Event ได้อะไรบ้าง เพราะว่านัดเข้าใจแหละว่าเขามีการปรับเปลี่ยนอะไรเยอะแยะนะครับ เพราะว่าจากที่เราสังเกตเห็นนะว่า Event ทุกของทางเกาหลีต่อให้มันเป็น สอง ปี สาม ปีที่แล้ว ไอตัว rapport ใช่ไหมครับ เขาจะได้เป็น relic ก็คือได้แต้ม หมื่น เราได้ เราได้แต้ม Legendary นั่นเองนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ต้องรอดูสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ สามารถที่จะกดไลค์กด subscribe ให้นัด MyRO Gaming ได้นะครับ ขอบคุณจริงๆนะ แล้วก็เขาเรียกว่า feedback จากการที่ดูไลฟ์เมื่อวานนะ ถือว่าเป็นล้นอะไรที่ล้นหลามมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้แบบ in depth แบบมีอารมณ์ใส่เต็มกดได้ลิงก์ด้านล่างนะครับ แบบ สองถึงสาม ชั่วโมงเต็มเลยนะครับ นัดแปะลิงก์ไว้แล้วก็มี time stamp ให้แล้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่เข้ามากดสมัครเป็น member มาเป็นแก๊งปลาวาฬอ้วนให้กับนัด MyRO Gaming นะนี่ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นการสนับสนุนของนัดโดยตรงนะครับ แล้วก็นัดไลฟ์เป็นประจำนะทุกวันนะจันทร์ถึงศุกร์นะครับสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็จะมี Exclusive Content นะครับ ทุกๆวันอังคารนะครับ ก็คือจะเป็นเหมือนกับการเป็นสรุปแล้วก็รีวิวนะครับ และก็รวมถึงวันพุธนะครับ ก็คือวันนี้นั่นเองครับ วันนี้ที่เพื่อนๆจะได้คลิปนะครับ ก็คือตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ก็จะมีเหมือนกับ Argos Bus นะครับ ยาวจนถึงเคลียร์ไวคาสแล้วก็Valtan raid ไม่ว่าจะเป็น normal และ hard mode ยาวๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเข้ามารับชมเข้ามาสนุกมาดู MyRO Gaming นอนผ่าน เฮ้ย ไมโลนอนผ่าน Gaming นะครับ อ่ะ ยังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวนัดขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้า ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็สามารถที่คอมเมนต์บอกได้ด้านล่างเลยนะครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดเดี๋ยวนัดจะกลับมาแก้ไขมาทำเป็นคลิป แล้วก็มาทำเป็นรีวิวอีกรอบ เพราะว่านี้มันถือว่าเป็นการ preview patch นั่นเองนะครับ อ่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบายครับ